สวัสดี หอกระโตอยากอยากเข้ากล้องขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ตัวอย่าเบียดดิตัวอย่าเบียดดิปั่นเป็นไหมเนี่ย เป็นอย่าเบียดคนอื่นเขาดิ แน่ใจเนี่ยมันค่อยๆขยับขยับเข้ามา ก็ปั่นเยอะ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 
นี่เลยทางนี้เลยเนี่ย
เอาเลี้ยวขึ้นไป
นี่จะสวยดี
โอ้ย
อ่า
ช้าเลยเหรอไม่ต้อง save แรงแล้ว
พี่ก็ตามมาแล้ว
ช้าเลยเหรอ โอ้มันชอบปั่นแทรกว่ะ มันอยากโดนรถชนมั้งเนี่ย
เราหูไงเราหู เราหู เราหู
อ่าที่เรียกรู้นะ
ครับ เฮ้ยให้ถอดรองเท้าเหรอเขาให้ใส่เข้าไปนะ สวน ชาใน
แม่ถอดผ้าให้หน่อย มัน
ทางนี้ตกทางนี้
มันแสบอ่ะ
ตก ทางนี้ตก
มันแสบอ่ะแม่
ตบพ่อเรียกไปกับพ่อก่อนปะ
มาเดินทางนี้แล้ว
พี่กันตาถอดผ้าให้หน่อยมันแสบ
ให้น้องมาอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้า นี่ก็บัง
แล้ว โต๊ะ ไปเร็วๆ
อยู่ข้างหน้าเร็ว จะไปอะไร
หืม
มันเป็นร้อน
แม่ตั้งนาฬิกาให้หน่อย
สาม
อ่านออกไหม ครับ ตอบมาอ่านให้ฟังหน่อยสิโต๊ะ
ตะ บู ตะเคียน
ไม่อันนั้นน่ะ
เคนาไข่เน่า
เราจะไม่ไปให้
เฮ้ย ไอ้นี่ เดินมาเร็วๆการ์ตูนเร็ว เอาเร็ว
เอาตูนหันหน้ามาหน่อยเร็ว ตูน
วันนี้มาเที่ยวสนุกไหม
หนุกไหม
วันนี้มาที่ไหน
วันนี้มา
ที่ ที่เมืองโบราณ
ไป อ่าเดินต่อไปดูนู่น
ท่ามันเยอะท่ามันเยอะ
มาก
ถามถามว่าหน่อยพ่อวันนี้มาเที่ยวสนุกไหม
สนุก
มาที่ไหนเนี่ย
วิ่งดีกว่าไปวิ่งกัน
มาที่ บางปู
สวยได้กันนะ
บางปูเหรอแล้วที่นี่ที่ไหนอะ
ที่เมืองโบราณ
เมืองโบราณ แล้วจะเดินวนทำไมโต๊ะสนุกไหม
สนุก
มาที่ไหน
มาที่ เมืองโบราณ
หน้ามันใหญ่ แม่สนุกไหม
สนุก
มาที่ไหน
มีคำถามคำถามเดียวเหรอครับคุณกระตาครับ
ไม่รู้ถามได้แค่นี้แหละ
อืมดู คนหาเรื่องมาเร็ว
มาขอไปแล้ว
อยู่เลย
โน่นกล้อง
จะออกตัวไปที่
ๆโอ้ท่าดื่มน้ำ
แม่ ไหน
โตดื่มน้ำไหม
เนี่ยอันนะอันนะ
แม่ไหนล่ะที่แม่บอกอ่ะ
ว่าที่ไหน
แม่ไหนล่ะปลาที่แม่บอก ไหนอะปลาตัวใหญ่อ่ะปลาของแท้เหรอแม่ ไม่เชื่อ เขาแค่จำลองมาเท่านั้น
อุ้ยดูมังกรดูมังกร มังกรมังกร นี่กันแต่ยังไง ว้าวมังกรสามหัว
รัก
Oh, there's a hole.
พี่กันตาขับง่ายง่ายเลย ขับได้ง่ายง่ายนะพี่ตา
แล้วน่ะ
นู่นไง มามา เอาเดินมาให้ฟัง
ว้าวคุณนี่สวยเลยดูดิ เมื่อวานมันไม่
นี่เมืองโบราณอันใหญ่ ใช่ไหมตูน
ใช่เมืองโบราณมันเยอะเลย แต่มันเยอะนะตรงนู้นน่ะใช่ไหม ไม่ใช่แต่แต่มันเยอะนะตรงนู้นน่ะ
ตูน โตนั่นนี่
พี่กันแต่ไปนั่งนู่น มันมีดิน
ขี้นก
ดิน น้องน้องจะไปจับมัน
ขี้นก ต้อง ยีตามขี้นก
อันนี้ไหนวะ
หนึ่ง
ดูนั่นดูนั่นดูกล้อง
พี่กันตาพี่กันตาพี่กันตา
ขี้นกแม่
พี่กันตาพี่กันตา
เฮ้ย
เอามายืนเรียงแถวกันตรงนี้เลย
อาราเล่นี่หว่า
ยิ้มสวยๆหนึ่งสอง หนึ่งสอง คุณโตะอีกที สาม โตะดีๆหน่อยสิ ขยับเข้ามาชิด หนึ่งสองโอ้โหการ์ตูน